ครับสวัสดีนักศึกษาชั้นปีที่2ที่กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเข้าสอบ แยกวิชาเอกนะครับ ก็สำหรับอาจารย์ หลายคนจะรู้จักกันดีแล้วก็คืออาจารย์รัชตะจันทนิตหรืออาจารย์นิกก็เป็นตัวแทนอาจารย์ประจำวิชาเอก การขนส่งสินค้าทาง สำหรับวันนี้เนี่ยมาเป็นรูปแบบปิดเนาะก็เนื่องจากว่า ตอนนี้เราอยู่ในช่วงสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด -19 ก็ทำให้การจัดแนะแนวเนี่ยที่สถาบันเป็น ไปด้วยความลำบากเนาะก็ทำให้เราต้องอัดคลิปมาเป็นการแนะแนวกัน โดยปกติแล้วเนี่ยนักศึกษาทุกคนตอนที่เข้าปีหนึ่งจะได้รับหนังสือคู่มือเนาะหรือว่าเป็นแผ่น GD ที่จะเป็นเรื่องของรายวิชาต่างๆซึ่งถ้าใครเนี่ยลองเปิดไปคร่าวๆก็น่าจะพอเห็นรายวิชาของ ตัว Cargo แหละเราจะมีการเรียนเกี่ยวกับพวก Air Cargo พวก Air Cargo Operation พวก Control ULD ต่างๆรวมถึงพวกสินค้าอันตราย ทีนี้ จะมีหลายๆคำถามที่อาจารย์เจอมาบ่อยๆสำหรับตัว Cargo เนี่ยเวลาคนเข้ามาถามเนาะว่า คนที่ไม่เก่งเรื่องของตัวคำนวณเนี่ยเรียนได้ไหม นะหรือว่าคนที่ต้องเรียน Cargo จริงๆเนี่ยต้องเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการคำนวณเนาะเก่งเลขแบบเนี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ก็ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะอันนี้อาจารย์พูด ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปถามพวกพี่ ที่เขาเรียนอยู่เนาะเดี๋ยวจะมีตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่ามีพี่ที่ปัจจุบัน standby รอที่จะให้คำแนะนำเนาะ ว่ามันคำนวณยากไหมยังไงเนาะจำเป็นต้องเก่งขนาดนั้นหรือเปล่าในการคำนวณ แล้วก็ถ้าถามว่าสาขาในที่เรามีกันเนี่ย ATC Cargo Airport สาขาไหนที่ดี กว่าสาขาไหนดีไม่ดียังไงอ่ะเนี่ยอาจารย์ ถ้านักศึกษาไปถามใครก็ตามเนาะอาจารย์ท่านไหนก็ตามเนี่ยหลายๆคนก็จะบอกในคำตอบลักษณะเดียวกันแหละว่าแต่ละสาขาเนี่ยมันมีความดีเนาะที่มันเท่าๆกันเพราะว่าในการทำงานของอุตสาหกรรมการบินเนี่ย เราต้องเอื้ออำนวยกันเนาะไม่มีสาขาไหนที่เด่นกว่าสาขาไหนเนาะไม่สามารถอยู่ได้แค่เพียงสาขาเดียวเราต้องมีการช่วยเหลือกันเพราะฉะนั้นการเลือกสาขาเนี่ย อีกอย่างหนึ่งเนาะให้เราเนี่ยดูว่าสาขานั้นเนี่ยมันตรงกับวัตถุประสงค์ของเราไหมเนาะเราชอบเนื้อหาชอบการเรียนในสาขานั้นๆไหมเนาะแล้วก็แนวทางอาชีพที่เราจะไปทำตอนเรียนจบเนี่ย เราจะทำอะไรเนาะอย่าไปเลือกสาขาตามเพื่อนนะให้เราเนี่ยตัดสินใจเนาะด้วยตัวเราเองเนาะแต่ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ความรู้เกี่ยวกับตัวแผนกเนาะของจากศิษย์ปัจจุบันนะแล้วก็รวมถึงศิษย์เก่าเนาะเดี๋ยวเราจะได้เจอตัวศิษย์เก่าด้วยว่าพี่ๆเขาที่จบไปเนี่ยเขาทำอะไรประสบการณ์เนาะลักษณะงานต่างๆเดี๋ยวเขาก็จะมาเล่าให้เราฟัง ก็ตอนนี้เนี่ยอาจารย์อยู่กับพี่ ปัจจุบันเนาะศิษย์ปัจจุบันชั้นปีที่4ก็เดี๋ยวพี่จะให้ทางพี่เขาอาจารย์จะให้พี่เขาเนี่ยแนะนำตัวเนาะว่าพี่เขาเป็นใครยังไง เดี๋ยวเชิญพี่ถามเลย
ครับ สวัสดีครับ พี่ชื่อนายสิทธินันท์พันธุจริยานะ ชื่อเล่นชื่อไทม์นะครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 AVM 18 ACM 20 ครับ
โอเคทีนี้ก็เดี๋ยวมีคำถามถามพี่ถามเนาะอาจารย์ก็เดี๋ยวจะเป็นเหมือนตัวแทนถามนักศึกษาแล้วกันนะว่าอันดับแรกเลยเนาะอาจารย์ทราบว่าทำไมเราถึงเลือกเรียน ตัวสาขาคาโก้อันนี้เราเลือกอันดับที่หนึ่งเลยหรือเปล่า
ใช่ฮะสำหรับพี่เลือก cargo ไว้อันดับหนึ่งเพราะว่าพี่อยากจะ รู้ทางสายงาน cargo ว่าเป็นยังไงพี่ชอบได้โรงแรมด้วยแหละแล้วก็ มันเหมือนก็ เป็นพี่คิดไว้ตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วว่าพี่อยากจะเข้า cargo นะเพราะว่าอยากทำงานกับของ ไม่พี่ไม่ชอบทาง airline มากกว่าประมาณนี้แล้วก็ อยากจะทำงาน พอจบออกไปแล้วเนี่ยก็อยากทำงานทางด้าน cargo ประมาณนี้ครับ
แล้วทีนี้ตอนที่พี่ทามเนี่ยเตรียมตัวสอบเตรียมตัวยังไง
อ๋อสำหรับการเตรียมตัวพี่ก็อ่านทบทวน พวกวิชาพวก Airline and Air Cargo Management ก็ เน้นไปทางด้านของ Air Cargo เช่นแบบ พวกเราก็ต้องจำสูตรเราก็ต้องแบบว่า ทบทวนความรู้เรื่องเกี่ยวกับพวก weight ทั้งหลายพวก volume weight gross weight พวกสูตรต่างๆที่เรา ต้องคำนวณหา chargeable weight อะไรพวกเนี้ยฮะก็คือต้องให้แม่นนิดนึง ก็
ค้าเรื่องเอก
ครับ
เรื่องสินค้าด้วยใช่ไหมเรื่องเอกสาร
ใช่ใช่สินค้าพวกสินค้าต่างๆเราก็ต้องจำเอาไว้บ้างเพราะว่า มันพอตอนสอบแล้วมันจะทำได้เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์สอนไปตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองคือ ได้มาใช้แน่นอน ตอนปีสามแล้วก็ ปีสี่ในการสอบก็ได้ใช้เยอะแล้วก็ส่วนของ พวกข่าวอย่างเงี้ยข่าวปัจจุบันล่าสุดที่ณตอนนั้นที่เรากำลังจะสอบสัมภาษณ์อย่างเงี้ยแล้วก็เตรียมตัวอ่านไว้บ้างก็ดีเพราะว่าเผื่ออาจารย์จะถามว่าตอนเนี้ยข่าวเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยว่าข่าววงการการบินเป็นยังไงบ้างแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะได้ตอบอาจารย์ได้ครับ
โอเค
นะ
ทีนี้เดี๋ยวจะให้พี่ไทม์เล่าตอนที่หลังจากเข้ามาในสอบผ่านและมาเรียนชั้นปีที่3ชั้นปีที่4ตอนที่เราเรียนในช่วงแยกวิชาเอกเนี่ยเป็นยังไงบ้างประสบการณ์การเรียนการเจอเพื่อนเจออาจารย์
ก็ เรียน major ของ cargo นี้ก็คือไม่ยากฮะก็ที่น้องๆคิดไว้ว่าแบบคำนวณเนี่ยมันยากใช่ไหมแบบว่าเออซับซ้อนแน่นอนเลยแบบหนูไม่เก่งคำนวณทำยังไงอะไรเงี้ยก็จริงๆคือมันไม่ได้ยากเลยฮะไม่ได้ยากแบบซับซ้อน แบบที่เราคิดเลยก็คือ มันจะ ธรรมดาครับบวกลบคูณหารธรรมดาอาจจะแบบมีการจำสูตรบ้างอะไรนิดหน่อยทำความเข้าใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ ส่วนของ ความเขาเรียกว่าอะไรนะความบรรยากาศของการเรียนก็อบอุ่นดีเพื่อนๆในรุ่นก็ช่วยกันเรียนช่วยกันอ่านหนังสือสอบอะไรเงี้ย ก็ถ้าน้องๆแบบว่าสงสัยได้เข้ามาเรียนแล้วสงสัยอะไรตรงไหนเงี้ย ก็สามารถถามรุ่นพี่ได้รุ่นพี่ที่เรียนอยู่หรือว่าเป็นท่านอาจารย์ก็ได้ฮะว่าเขาสงสัยตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ให้พี่ให้อาจารย์อธิบายได้ ก็พี่ๆอาจารย์เนี่ยก็คือน่ารักทุกคนครับ
สรุปยากไหมเรียนคาโก้
ไม่ยากไม่ยากอะ คือถ้าเราเตรียมตัวสอบมาก็ไม่ยากแล้วคือถ้าผ่านวิชาของอาจารย์จำรัสมาได้ก็ไม่ยากแล้ว
ไม่ยาก
<chuckles> คำนวณ
อืม อ่าโอเคเนาะก็ใครไม่เก่งคำนวณก็พี่ทานยืนยันแล้วว่าเรียนได้เนาะเพราะว่าการคำนวณไม่ได้ซับซ้อนเนาะมันแค่บวกลบคูณหารธรรมดาใช่ไหมใช้เครื่องคิดเลข
ใช่
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เราอาจจะจำสูตรบางอันที่เกี่ยวกับการทำงานแค่นั้นเองเนาะไม่ได้ซับซ้อน โอเคทีนี้ ตอนนี้พี่ทามอยู่ปีสี่แล้วก็ได้ผ่านช่วงของการ ฝึกงานเนาะการออกสหกิจซึ่งพี่ทามเนี่ยถือว่า เฉียดฉิวโชคดีเนาะเป็นช่วงที่ฝึกงานเสร็จก่อนที่โควิดเนี่ยจะรุนแรงก็เลยทำให้อยู่ครบ4เดือนเนาะที่ฝึกงานก็ได้ฝึกเต็มๆเลยเดี๋ยวให้พี่ทามเล่าว่าไปฝึกงานที่ไหนทำงานอะไรให้น้องๆฟัง
ใช่ สำหรับการออกฝึกงานของพี่พี่เลือกเป็น China Airlines นะก็พี่ๆที่นั่นก็คือน่ารักอบอุ่นมากๆเลยก็ เรามีปัญหาตรงไหนเราไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามพี่ได้ทุกเรื่องเลยฮะพี่เขาอยากสอนอยู่แล้วแล้วก็มีรุ่นพี่ของเราด้วยนะ3-4คนอยู่ที่นั่นก็อบอุ่นดีเราได้เรียนรู้จาก การทำงานของพี่ที่นั่นนะฮะก็เหมือนกับว่า เราได้ทำงานจริงๆเหมือนเป็นพนักงานจริงๆที่นั่นเลยก็ได้เรียนรู้ process ตั้งแต่แบบว่า agent เอาของส่งมาให้ยันแบบว่าเอาของ depart ออกไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เรื่องของ พวกเอกสาร Airway Bill อะไรเงี้ยที่เราเรียนมาอย่างนี้เราก็คือได้จับของจริงได้เรียนรู้ของจริงเลยว่าเขาทำกันยังไงใช้กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ สำหรับ สายการบินที่นะก็ได้ลง ramp ด้วย ได้ลง ramp ก็คือพอเราได้เรียนมาแล้วเนี่ยในห้องเรียนเนี่ยคือออกไป ใช้จริงๆได้ไหมอะไรเงี้ยพอไปเจอของจริงเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็คือเราจะได้ดูของจริงได้จับของจริงเลยว่า มันเป็นยังไงใช้ยังไงทำยังไงอะไรเงี้ยแบบ process ของคนนี้ ทำยังไงของอันนี้พอ EG มาทำยังไงอย่างนี้ฮะก็คือเขาจัดการยังไงอะไรอย่างนี้ก็ทำได้คือทำได้แทบทุกอย่างเหมือนพนักงานจริงๆเลยฮะ ใช่ก็ นั่นแหละก็น้องๆก็ลองศึกษาดูก็ได้ครับมันจะเป็นแค่บาง airline ที่สามารถรับ เหมือนเขาการันตีว่าได้ลง ramp นะอะไรอย่างเงี้ยก็ ลองดูครับ
โอเคเนาะทีนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วอยากให้พี่ทามเนี่ยฝากน้องๆเชิญชวนถ้าใครสนใจเข้า cargo ก็ฝากทิ้งท้ายไว้เนาะ
ก็ฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับก็ถ้าสนใจอยากจะมาเรียน cargo สนใจว่า cargo เรียนยังไงเป็นยังไงทำงานอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยอยากจะรู้อะไรแบบรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็สามารถถามอาจารย์รุ่นพี่ที่เรารู้จักที่เรียน cargo อยู่ได้นะฮะ ก็อยากจะชวนน้องๆว่า อยากเข้ามาแบบอยากให้เข้ามาเรียน cargo กันเยอะๆนะฮะเพราะว่า cargo เนี่ยอบอุ่นยินดีต้อนรับน้องๆเสมอนะฮะ ได้ความรู้เกี่ยวกับ cargo เยอะแน่นอนรับรองถ้าน้องได้มาเรียนไม่ผิดหวัง
โอเคครับก็เดี๋ยวจะเสริมพี่ท่ามอีกนิดนึงเนาะว่าในส่วนของ cargo เนี่ยของเราจบไปเราไม่ได้ทำงานกับแค่ airline ได้อย่างเดียวนะเนื่องจากว่าตัววิชาของ cargo ของเราเนี่ยเรายังมีพวกวิชาเอกเลือกรวมถึงพวกเลือกเสรีเนี่ยที่เราจะไปเรียนในเกี่ยวกับเรื่องของ logistics supply chain หรืออาจจะเป็นในส่วนของ sea freight ที่เป็นทางเรือซึ่งเราก็สามารถที่จะทำงานในส่วนของบริษัทที่เป็นพวก agent พวก freight forwarder ได้ด้วยเนาะหรือว่าอาจจะเบนสายไปทางเรือก็ตามเพราะฉะนั้นความกว้างเนาะในการในเรื่องของการหางานต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างยืดหยุ่นสูงเนาะอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเนาะให้กับทำการตัดสินใจต่อกัน
ครับ ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนาะการเลือก major ก็คือให้เราเลือกตามที่ตัวเองอยากเรียนที่ถนัดเนาะ
ใช่
เราแน่นอนว่า ถ้าเราเลือกในสิ่งที่เราชอบเนี่ยยังไงเราก็ทำได้ดีแน่นอน
ใช่ครับ
โอเคก็วันนี้เดี๋ยวทางอาจารย์แล้วก็ทางพี่พามเนาะขอจบคลิปกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวพี่จะแนะนำตัวเองกันก่อนแล้วกันเนาะพี่ชื่อชัทวัฒน์ถาจรครับพี่ดีมครับผมอยู่รุ่น ABM 8 รุ่น ACM รุ่นที่ 10 ครับผม ตอนนี้อยู่ทำงานอยู่กับสายการบิน All Nippon Airways ครับตำแหน่งCargo Officer ครับผม แล้วก็วันนี้มีพี่
ครับพี่ชื่อดนัยรัตนังนะครับชื่อเล่นพี่อู
ครับผม
อยู่ ABM 8 เหมือนกันแล้วก็ Air Cargo รุ่นที่ 10 เหมือนกันนะครับ ตำแหน่งงานปัจจุบันเป็น Cargo Service Supervisor ของสายการบิน Cathay Pacific Airways ครับ
ครับตอนนี้พวกพี่ก็จะมา เล่าเกี่ยวกับประสบการณ์การทำงานด้าน cargo ของพี่ให้น้องๆฟังกันนะครับผมก็อย่างพี่เนี่ย ทำงานมาแล้ว ห้าที่ครับตั้งแต่จบมา ครั้งแรกเนี่ยจบแล้วก็ทำงานกับสายการบินเดลต้าแอร์ไลน์ครับก็เป็นสายการบินของอเมริกาแล้วก็หลังจากนั้นก็ย้ายไปทำงานกับบริษัทยูนิตพูลตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น ยูนิโรดใช่ไหมครับยูนิโรด
ยูนิโรดใช่ อืม
แล้วก็ย้ายต่อมาก็ย้ายกลับมาสนามบินอีกเป็นทำงานกับสายการบินลุฟทันซ่า แล้วก็จากลุฟทันซ่าก็ย้ายไปทำงานกับบางกอกแอร์เวย์ครับ
อืม
สุดท้ายนี้ก็ตอนนี้ก็ปัจจุบันก็ยังทำงานกับสายการบินออนิปอนแอร์เวย์หรือว่า ANA ครับผมพี่หัวแล้วครับ
ของพี่ทำ ตั้งแต่จบมาก็คือทำที่ Cathay Pacific ที่เดียวเลยครับ Cargo ที่เดียวเลย ครับ
ครับผมแล้วทำไมพวกเราถึงต้องเลือกเรียน cargo กันครับพี่อู
ให้พี่ดีมแชร์ก่อนแล้วกันเนาะว่าทำไมถึงเลือกเรียน cargo
ก็ ตอนนั้นพี่ก็สนใจด้านโลจิสติกมาระดับหนึ่งแล้วอะนะครับ ก็ทาง Air Cargo หรือว่าแผนกขนส่งสินค้าเนี่ยก็เป็นแผนกหนึ่งที่พี่สนใจตั้งแต่ เริ่มเรียนกับทางสถาบันมาเลยเนาะ พี่ก็ตัดสินใจเลือกเลย Air Cargo ที่จะเขาเรียกว่าไงเข้าปีสามเลือก cargo ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นคิดว่าเออก็งานที่มันทำได้หลากหลายงานที่เราสนใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
cargo มันก็ตอบโจทย์กับทางพี่มากกว่าแผนกอื่นประมาณเนี้ยครับผมตอนนั้นเนาะ ครับแล้วพี่อูล่ะครับ
สำหรับพี่นะครับก็ได้รับการแชร์ประสบการณ์จากรุ่นพี่แบบนี้มาตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ปีสองแล้วก็มีรุ่นพี่มาแชร์เรื่องราวของแต่ละแผนกให้ฟังแล้วพอเราได้ฟังแล้วอ่ะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทาง
อืม
cargo อะมันเราชอบเนื้องานทางด้าน cargo มากกว่าเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะเรียนทางAir Cargo Management ครับ
อ๋อครับผม แล้วก็ต่อไปก็ จะถามถึงลักษณะงานเกี่ยวกับ Air Cargo นะครับผมหรือว่าแล้วก็ประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมา
อืม อืม
อย่างของพี่เองเนี่ยเนื่องจากมาทำงานหลากหลายมากเนาะห้าที่อะไรอย่างเงี้ยครับครั้งแรกเนี่ย
อืม
เอาง่ายๆเอาเป็นสายการบินที่ทำ cargo นะครับก็จะมี3สายเลยก็
อืม
Delta Cargo Lufthansa Cargo แล้วก็ ANA Cargo ปัจจุบันนี้ทำงานคล้ายๆกัน แต่ว่าอย่างที่พี่ทำแยกออกไปก็จะมี Unit Pool Uniload นะครับ
อืม
แล้วก็บางกอกแอร์เวย์ใช่ไหมครับเดี๋ยวขอเล่าจนถึงไอ้ตรง
อืม
Unit Pool ก่อน
อืมอืม
ตัวนั้นเป็นการทำงานด้านกับการ manage ULD น้องๆน่าจะรู้จัก
อืม
ULD กันบ้างแล้วเนาะ
อืม
แบบพวกแผ่นตู้ที่นำขึ้นเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับบริษัทนี้ก็จะเป็น
อืม
เขาเรียกว่าเป็น ตัวแทนหรือเป็นนายหน้าที่จะจัดการด้าน network ของตัว ULD ต่างๆให้แต่ละประเทศแต่ละสถานีเนี่ยมีจำนวนใช้ที่เพียงพอกับความต้องการนะครับผม
อืม
แล้วก็กับสายบินกรุงเทพหรือว่าบางกอกแอร์เวย์เนี่ยทำงานเกี่ยวกับด้าน safety ครับผม
อืม
แต่ว่า คือตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับเรายังรักยังชอบใน cargo ก็เลยย้อนกลับมาที่ ANA ที่ทำในตอนนี้
อืม
นะครับ หลักๆแล้วการทำงานด้าน cargo เนี่ยครับมันก็จะแบ่งออกเป็น อย่างที่เรารู้กันเนาะว่ามันจะเป็นหลักๆเกี่ยวกับ Air Cargo Operation เนี่ยมันก็จะตอนเนี้ยอย่างที่จบไปอ่ะพวกพี่ส่วนใหญ่ก็ทำงานกันทั้งด้าน agent
อืม
แล้วก็ Airline ใช่ไหมครับพี่อยู่
อืมใช่ครับผมคือหลักๆเนี่ยของถ้าพูดถึง
อืม
cargo นะครับคือมันจะมีทั้งที่เป็น freight forwarder หรือว่าตัวแทนในการขนส่งสินค้านะครับแล้วก็จะเป็น airline หรือว่าพนักงานสายการบินแล้วก็จะเป็นส่วนของคลังสินค้าที่เป็นterminal operator cargo terminal operator นะครับซึ่ง
ครับ
หลักๆแล้วอ่ะของแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมี ทั้งแผนกเซลล์ที่ทำงานเป็น ตาม office time นะครับก็คือเข้า8โมงออก5โมงอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ที่จะเป็น Cargo Operation ซึ่ง Cargo Operation เนี่ยก็จะทำงานเป็น shift คือเข้างานเป็นกะอะไรนะครับก็คืออาจจะเข้ากะเช้าเลิกเย็นหรือเข้าเย็นข้ามคืนไปเลิกเช้าอะไรเงี้ยก็มีแล้วแต่ซึ่งก็แล้วแต่ว่าน้องอ่ะสนใจแล้วก็คือชอบลักษณะการทำงานในแนวไหนคือถ้าใครที่ไหวกับเรื่องเข้างานเป็นกะไม่ได้มีปัญหาเรื่องการทำงานเป็นกะอย่างเงี้ยเออก็คือก็ลองศึกษาดูแต่ว่าถ้าคนไหนที่ชอบทำงานเป็น
ครับ
office time เงี้ยก็มีในเรื่องของ cargo sales หรือ cargo reservation เนี่ยก็คือเราก็ทำได้เหมือนกันครับผม
ครับผมงั้นเดี๋ยวลองถามพี่อุ่นนะครับว่าอย่างงานของ agent นะครับส่วนใหญ่มันจะทำงานแบบไหนกันบ้างนะครับผม
อืม ในงานของ agent นะครับเขาก็จะมีทั้ง ถ้า Freight Forwarder หรือ Cargo Agent เนี่ยคือเขาก็จะมีทั้งที่เป็นเซลล์แล้วก็เป็น Operation เหมือนกันก็คือคล้ายๆกันกับสายการบินเลยแต่ว่าถ้าเซลล์เนี่ยคือเขาก็จะไปเป็นคนติดต่อในการทำเรื่อง Booking space ของสายการบินต่างๆอะไรเงี้ยเพื่อที่จะขอที่จะเอาของขึ้นเครื่องในสายการบินนั้นๆ อันนี้คือแผนกเซลล์นะครับที่ทำงานเป็น office time
อ๋อครับ
ส่วนแล้วก็ถ้าเป็นoperation ของทาง Cargo Agent เนี่ยคือเขาก็จะ ดูแลทั้งเรื่องเอกสารเนาะหลักๆจะเป็นงานเอกสารแล้วก็มีทั้งงานที่เป็นมาดูราย
ครับใช่
ละเอียด
follow up follow up ต่างๆเนาะเกี่ยวกับในการทำงานในด้านในคลังสินค้า
ใช่ ใช่มาดูของที่คลังสินค้าตรวจเช็คความเรียบร้อยของคลังสินค้าอะไรเงี้ยครับก็มีในส่วนของนั้นด้วยซึ่งอันเนี้ยก็จะทำงานเป็นกะด้วยเหมือนกันที่เป็นของ
ทางด้านเอเจนต์ครับผม
agent ใช่ครับแล้วก็ถ้าเป็นส่วนของ airline เนี่ย
ครับ
ก็จะคล้ายๆกัน
อืม
ก็มีทั้งเป็น sales Cargo Sales and Reservation ของสายการบินนะครับแล้วก็มี Cargo Operation ซึ่งเซลล์เนี่ยก็จะเป็นการติดต่อกับเซลล์ของ Cargo Agent นี่แหละที่ทำการ
ใช่ครับ
Booking ของที่จะมาขึ้นเครื่องของสายการบินเราอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องดูdestination ต่างๆซึ่งเซลล์เนี่ยคือเขาจะต้อง ดูในรายละเอียดเกี่ยวกับข้อกำหนด ของสายการบินแล้วก็ดูทั้งเรื่องของ คล้ายๆกับ ข้อจำกัดเนาะ
ครับใช่
อืม
restriction ต่างๆของสายการบิน
ใช่ของแต่ละประเทศใช่ของแต่ละประเทศด้วยอะไรเงี้ยคือมันก็จะต้อง
อืม
ศึกษาในหลายๆอย่างแล้วก็ดูทั้งเรื่อง rate เนาะ
ครับผมราคาต่างๆของสินค้า
อืม ใช่ IATA ใช่ rate IATA ทั้ง rate แล้วก็ rule ต่างๆที่มีข้อจำกัดและข้อกำหนดต่างๆส่วนถ้าเป็น
ครับผม
operation นะครับ cargo operation เนี่ยก็จะดูทั้งหมดเลยเนาะเกี่ยวกับ
ใช่คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานทางด้านหน้างานซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับในส่วนของ
อืม ใช่อืม
Cargo Operation เนี่ยเราก็สามารถแบ่งออกไปอีกเหมือนกันว่า
อืม สองอย่าง
ทำงานอะไรบ้างทำงานด้านเอกสาร
อืม
แล้วก็ทำงานด้าน Operation นะครับ
ใช่
งานCargo Operation ที่เป็นเกี่ยวกับเอกสารก็จะเป็นอย่างพวกเกี่ยวกับที่น้องๆน่าจะรู้กันอย่างพวก Air Bill ต่างๆ
อืมอืม
เอกสารแนบที่มันมาพร้อมกับพวกของสินค้าอันตรายหรือสินค้าพิเศษต่างๆนะครับอันเนี้ยก็เรา
อืม อืม
ในส่วนของ Cargo Operation หรือ Airline Operation เนี่ยก็จะเป็นคนเช็คหรือตรวจสอบ
อืมใช่
ในส่วนของ restriction ต่างๆที่มันมากับเอกสารตัวนั้น
อืม
นะครับผม
ใช่
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือ Operation
operation อืม
เราก็ทำงานเกี่ยวกับด้านอะไรมี Space Planning ใช่ไหมครับของที่เราเซลล์เขารับมาหรือ
อืม
Booking มาอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วก็อย่าง Cargo Operation อย่างพวกพี่อย่างเงี้ยครับก็จะเอาของทั้งหมดเนี่ยมาดูว่าใน flight ของเราเนี่ยมี space เท่าไหร่
อืม
ทำยังไงให้ของเนี่ยจะได้ไปให้มากที่สุดในแต่ละ flight
อืมใช่
ครับผมหลังจากนั้นแล้วก็จะมาทำอะไรทำ weight balance ของเครื่องครับผม
ใช่ weight balance ของเครื่องอืม
คือเครื่องจะขึ้นได้ weight balance มันก็ต้องเขาเรียกว่าไงอ่ะให้มันพอดีกับน้ำหนักให้มันพอดีกับเครื่อง
อืม
ให้มันพอดีกับปลายทางที่เราจะใช้การคำนวณน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยครับ
อืม
แล้วก็การทำงานหน้างานลงไปดู การ build up
ใช่มีทั้ง
โหลดของลงไปใน
build up อืม
ULD ในแผ่นในตู้ต่างๆที่เราจะเอาไปขึ้นเครื่องนะครับแล้วก็ในส่วนของข้างเครื่องหรือว่าใน
อืม
ramp หรือลานจอดเนี่ยครับ
อืม
พวกพี่ก็ต้องลงไปเช็คสินค้า
อืม
เช็คการ build up ต่างๆนะครับหรือทำ
อืม
supervise ข้างเครื่องกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก่อนที่ของจะขึ้นเครื่องไปเนี่ย
ใช่
ผ่านมาตรฐานของเรามีความปลอดภัยก่อนขึ้นเครื่องหลังจากเครื่องบินออกไปแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม แล้วมันก็จะมีคือมันก็จะสนุกตรงที่ว่าคือถ้าใครชอบไม่อยากอยู่นิ่งทำงานอยู่ที่หน้าโต๊ะอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ครับ
ถ้าเป็น ramp เงี้ยคือมันออกไปข้างเครื่องมันก็จะมีทั้งเครื่องที่เป็นเครื่องผู้โดยสารแล้วก็เครื่อง
ครับ
freighter เครื่อง freighter ก็คือเครื่องที่ขนเฉพาะสินค้าอย่างเดียวเลยคือทั้งข้างบนข้างล่างคือขน
ใช่ครับ ครับ
cargo อย่างเดียวเลยแล้วก็เครื่องผู้โดยสารเนาะเครื่องผู้โดยสารก็จะเป็น
ใช่ครับ
โหลด cargo ที่ข้างล่าง
ใช่ครับ
ใช่ซึ่งแต่ว่าถ้าเครื่อง cargo เนี่ยคือมันจะสนุกตรงที่ว่าเราจะได้ขึ้นไปดูทั้งหมดเลยเนาะทั้งการ
ใช่ครับ
loading unloading ดู ramp supervision อะไรต่างๆเนี่ยคือมันแบบต้องดูหมดเลยอะไร
ครับ ก็ยังดีที่สองสายการบินของเราใช่ไหมครับมีทั้งเครื่องผู้โดยสารแล้วก็เครื่อง freighter มากรุงเทพทั้งสองลำก็ทำให้
ก็สนุก อืม freighter ใช่ อืม ใช่
พวกพี่อย่างเงี้ยก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการโหลดของใน flight ผู้โดยสาร
อืม
แล้วก็การโหลดสินค้าบน flight freighter
ด้วยใช่
ทำให้เห็นความแตกต่าง
อืมอืม
ของทั้งเครื่องบินทั้งสองแบบ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะ
ใช่ครับ
แล้วยังมีลักษณะเนื้องานต่างๆ
อืม
ที่พูดมาถึงเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับในส่วนของ เรียกว่าไงอะ อาชีพ
อืมอืมอืม
ในส่วนของความก้าวหน้าต่างๆในการทำงาน Air Cargo ของเราอย่างเงี้ยครับเนื่องจากไอ้
อืมความก้าวหน้าอืม
Air Cargo ของเราเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของโลจิสติกใช่ไหมครับพี่อู
ใช่ใช่ครับ
มันก็อาจจะไม่ใช่มีแค่ Air Cargo อย่างเดียวมันก็อาจจะไปรวมถึง
ใช่
Sea Freight
ใช่
การทำงานของศุลกากรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ใช่
ก็ น้องๆก็สามารถต่อยอดการทำงานในส่วนของ cargo เนี่ยจากที่เราเรียนมากันเนี่ยครับ cargo อาจจะไปทำงานในพวกของการทำงานด้าน Sea Freight
อืม
การทำงาน warehouse operation
ใช่
หรือศุลกากรอะไรเงี้ยก็ได้ครับผม
ก็ได้ใช่อืม
แล้วยังมีหน้าที่ต่างๆในสนามบินอีกเยอะอย่างเช่น Red Cap ใช่ไหมครับ
อืมใช่ Red Cap ด้วย
Red Cap ก็มันมีหลายบริษัทที่มี Red Cap ของตัวเองใช่ไหมครับ
อืม เช่นยกตัวอย่างเช่น
เช่นการบินไทย
การบินไทยหรือว่า
ทาง
BFS อืม
BFS ใช่ไหมครับ
BFS หรือว่าบางกอกแอร์เอ้ยไม่ใช่ บางกอก
Bangkok
Flight
Flight Services อ่า
Service อ่า
<laughs> พวกพี่ไม่ค่อยคุ้นเคยเพราะว่าพวกพี่อยู่ในคลังการบินไทยกันเนาะเออ
อ่า ใช่ใช่ใช่อืม ก็คือมีทั้งนอกจากที่พี่ดีมพูดไปก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ warehouse คือ warehouse ก็จะมีที่บ้านเรานะครับถ้าหลักๆก็คือจะมีทั้งของการบินไทยเนาะมีคลังของการบินไทยกับคลังของ
ครับ
BFS ซึ่งอันเนี้ยก็คือ น้องก็มันก็จะมีงานเกี่ยวกับ cargo ที่ดูแลใน
ครับ
warehouse operation เยอะมากๆเหมือนกันมีทั้งขาเข้าขาออกอะไรเงี้ยซึ่งตำแหน่งงานก็จะคือแยกไปอีกเยอะมากอะไรเงี้ยอืม
ขาออก ใช่ครับ
ครับ
ก็ เรียกว่ายังไงเดียก็ไม่ได้แค่ตรงนี้เหมือนกันใช่ไหมพี่อูไปรษณีย์ไทยรุ่นพี่รุ่นน้องของเราก็ทำงานอยู่ในนั้นเยอะเหมือนกัน
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
บริษัทเคอรี่ต่างๆ freight forwarder น้องๆก็น่าจะได้ยินผ่านมากันบ้างอย่างเช่นอะไรครับพี่อูพี่ป๊อ
อืม DHL
DHL
แล้วก็
FedEx ก็ได
FedEx ก็ได้ก็คือและในพวกตำแหน่งบริษัทอย่างเงี้ยก็คือจะมีแบบตำแหน่งเยอะมากที่เกี่ยวข้องกับทาง
้
cargo แล้วก็การขนส่งแล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับศุลกากรเยอะมากซึ่งมันก็คือถ้าเราเลือกเรียนทางด้าน
ใช่ครับผม
cargo มันก็จะต่อยอดไปได้เยอะ
ใช่ครับไม่ได้จบอยู่แค่
ครับแล้วก็
Air Cargo ใช่ไหมครับ
อืมอืมใช่ใช่มันไม่ได้ air cargo อย่างเดียว
อืม
ครับ
อืมก็ต่อจากนั้น
ความก้าวหน้าในการทำงานความก้าวหน้าในสายงาน
อืม
ความก้าวหน้าในสายงานก็คล้ายๆกันครับก็คือถ้าเวลาเราเข้าไปอย่างยกตัวอย่างอย่างสายการบินนะคือเราเข้ามามันก็จะมีทั้งเข้ามาก่อนก็จะเป็น officer ก่อนมี officer แล้วก็เป็น senior officer เป็น supervisor เป็น assistant manager manager ก็คือเหมือนกันเหมือนกับบริษัททั่วไป freight forwarder ก็เหมือนกันนะคล้ายๆกัน
ก็จะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันก็ความก้าวหน้าใน career path เงี้ยคือเขาความก้าวหน้าในสายงานนะครับก็มีคล้ายๆกับบริษัททั่วๆไป
ใช่ครับก็อย่างคล้ายๆที่พี่อู๋ว่าเนาะอย่างของพี่ดีมเองก็
อืม
อาจจะไม่ได้อยู่ที่สายการบินเดียวเพื่อขยายเขาเรียกว่าไงขยายขอบเขตงานของตัวเอง
อืม อืม
อยู่สายการบินนี้เราอาจจะเป็นตำแหน่งน้อยๆเด็กๆอะไรเงี้ยเข้าไปครั้งแรกเราไม่มีประสบการณ์ใช่ไหมครับพอย้ายตำแหน่งย้ายงานเราก็อาจจะโตขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืม
ชื่อตำแหน่งกับอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่เหมือนกันในแต่ละบริษัทแต่ว่าเออพอทำงานไปเรื่อยๆเราก็จะรู้ว่าเออความก้าวหน้าในงานของเราส่วนใหญ่มันก็จะคล้ายๆกัน
อืม อืมอืม อืม
เราย้ายงาน หรือว่าเปลี่ยนงานอาจจะด้วยความแบบเออความต้องการความท้าทายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมใช่
อืมก็ถือว่างาน cargo ของเราก็เป็นงานที่แก้ปัญหาใช่ไหมครับแล้วก็มีความท้าทาย
อืม แก้ปัญหามีความท้าทาย
ในการทำงานเยอะมากในแต่วันมันต้องทนรับแรงกดดันอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าใครแบบ
อืม อืม
ชอบความท้าทายชอบที่จะแบบว่าเออทำงานข้างเครื่อง
อืม
ชอบเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยครับงาน cargo พี่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตอบโจทย์ของน้องๆได้ระดับหนึ่ง
อืม ถ้าใครที่ไม่ชอบงานที่มันจำเจในทุกๆวันอะไรเงี้ยซึ่งแต่มันก็งาน
อืม อืม
basic พื้นฐานมันก็ ทำซ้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 ำก็มีนะอย่างเช่นแบบงานเอกสารที่เราจะต้องทำทุกวันอะไรเงี้ยมันก็มีแต่ว่า
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรปัญหาที่มันจะมีมาให้เราแก้ทุกวันในแต่ละวันเนี่ยคือมันจะไม่เหมือนกันเลยซึ่ง
แต่ละวันใช่ไหมครับ ครับ
มันก็จะเป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งที่มันทำให้เราทำงานในส่วนของ cargo ทั้ง operation ทั้งเซลล์มันก็จะสนุกไปในอีกแบบหนึ่งก็คือเราจะต้องแก้ปัญหาแต่ละเคสมันก็จะไม่เหมือนกันขนส่ง สิ่งมีชีวิตจะทำยังไงขนส่ง
ครับ สินค้าอันตรายอะไรอย่างนี้
สินค้าอันตรายทำยังไงขนส่ง human remain ขนส่งศพอะไรเงี้ยคือจะทำยังไงคือมันมีแบบหลากหลายมากมายอะไรเงี้ยแล้วก็เคสก็มีให้เราแก้มากมายหลากหลาย
ใช่ครับผม
เยอะมากซึ่งมันก็ ท้าทายไปอีกแบบหนึ่งคือในแต่ละวันคืองานมันก็จะไม่น่าเบื่อมันก็จะสนุกซึ่งบางเคสก็คือถ้า
ใช่ครับ
เสร็จงานแล้วก็คือจบแล้วก็คือจบก็คืออ่ะเสร็จอะไรเงี้ยคือถ้าใครแบบ
ครับผม
ชอบความไม่จำเจอะไรอย่างเงี้ยคือเอออยากถ้าสนใจก็ลอง cargo เนาะก็น่าจะได้
ใช่ครับและนี่คืออย่างหนึ่งคือสถาบันเราเนี่ยก็ถือว่าได้เปรียบกว่าที่อื่นตรงที่เราเรียนกันแบบเจาะลึก
อืม อืม อืม
รอเรียนกันแบบเหมือนแบบคนหน้างานเขาเรียนกันเลยอย่างเงี้ยครับถือว่าสถาบันเป็นส่วนหนึ่งที่ตอบโจทย์การทำงานของพวก
อืมใช่
Air Cargo หรือ Airline Operation ได้ดีมากครับผม
อืมใช่ครับ
อย่างพวกพี่เองเนี่ยบางครั้งได้คัดเลือกน้องๆที่จะเข้ามาร่วมงานหรือเข้ามาฝึกงานพวกพี่อย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่
เด็กสถาบันเราเองเนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกแรกๆที่พวกพี่เลือกเข้ามาให้ทำงานด้วยหรือว่าเข้ามาร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แรกๆใช่ ฝึกงานเนาะอืมใช่ใช่
ก็ถือว่าเป็นแหล่งเขาเรียกว่าไงเป็นสถานที่ผลิตบุคลากรด้านการบินที่ดีมากที่หนึ่ง
ผลิตบุคลากร อืม อืมใช่
ก็อืม
ถ้าน้องๆเลือกคือถ้าใครที่สนใจในด้าน cargo เนี่ยก็คือมันเราเรียกว่าสถาบันเราเนี่ยก็คือเรียนเจาะลึกทางด้านเกี่ยวกับ
ครับ
cargo เลยซึ่ง
คือตอบโจทย์เลยใช่ครับ
ใช่ตอบโจทย์เลยซึ่งเวลาน้องออกไปฝึกงานแล้วก็หรือว่าออกไปทำงานเนี่ยคือมันก็จะใกล้เคียงกับ เนื้องานจริงๆซึ่ง อะไรที่เราได้เรียนมาจากในสถาบันเนี่ยคือมันสามารถเอาไปปรับใช้กับงานที่เราจะทำต่อยอดในอนาคตได้แบบเยอะมาก
ครับ
ซึ่ง
ครับ
แล้วก็ตอนฝึกงานก็น้องก็จะสนุกไปด้วยเพราะว่ามันอะไรที่เราได้เรียนมาเราได้เห็นของจริงใช่เห็นภาพมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นซึ่งจริงๆแล้วน้องก็จะเข้าใจในระดับหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็เข้าใจมากกว่าใน
จะเห็นภาพมากขึ้น
ที่สถาบันหรือมหาลัยอื่นๆด้วยนะเพราะว่าเราเรียนกันเจาะลึกตามงาน operation จริงๆเนี่ยแต่หลักๆแล้วอาจารย์เขาก็จะสอนเป็นงานของ
อืม
airline เนาะซะส่วนใหญ่
ใช่ครับ airline ส่วนใหญ่
ใช่แต่งานของ Freight Forwarder มันก็คล้ายๆกันซึ่ง
มันก็เกี่ยวข้องกันด้วยเหมือนกัน
เกี่ยวข้องกันทั้งหมดใช่
ครับผมก็สุดท้ายนี้ยังไงก็
อืม
ขอให้น้องๆรักษาเนื้อรักษาตัวให้ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้นะครับผม
อืม ใช่ครับ
แล้วก็สายการบินพี่ All Nippon Airways หรือ ANA กับ
อืม
สายการบินพี่อู๋คาเท่แปซิฟิกก็หลังจากนี้ถ้าน้องๆสนใจก็สามารถยื่นฝึกงานหรือว่าถ้ามันมีตำแหน่งงานว่างก็สอบถามพวกพี่ได้เลยนะครับผม
อาเทส อืม
แล้วก็ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆมากๆนะครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีมากสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ